สวัสดีค่ะมีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 279,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดี น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control ค่ะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ กว้างนั่งสบายหรูหรามากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหราราคาไม่แพงนะคะ และก็ขับดีมากๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะได้เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบนั่งสบายด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ ลายไม้รอบคัน หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2016 วาล์วเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยค่ะ อยากได้รถสภาพสวยๆโทรมาค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ